สเปค Xiaomi Pad 7 และ Xiaomi Pad 7 Pro ใช้ชิปตัวกลาง Snapdragon ทั้ง 7 Series และ 8 Series ใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับสำหรับ Xiaomi Pad 7 Series จีน ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นคือ Pad 7 และ Pad 7 Pro ที่มาแทนที่ Pad 6 Series ที่เปิดตัวไปตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2023 รุ่นใหม่นี้ก็มีสเปคหลักเผยออกมาแล้วครับ โดยสเปคของ Pad 7 จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 7 Gen 3 และรองรับการชาร์จเร็ว 45 วัตต์ ส่วน Pad 7 Pro จะขยับขึ้นมาเป็น Snapdragon 8s Gen 3 และชาร์จไว 67 วัตต์ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นจะมีขนาดหน้าจอเท่ากันที่ 11.16 นิ้ว เป็นแบบ LCD รองรับค่า refresh rate 144 Hz คาดว่า Pad 7 และ Pad 7 Pro จะเปิดตัวพร้อมกับ Xiaomi 15 Series ที่จีน ช่วงปลายเดือนนี้ครับ ส่วนรุ่น Ultra ก็เคยมีข่าวลือก่อนหน้านี้ว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้าครับ